สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงหนึ่งในผลงานที่มีชื่อเสียงที่สุดของศิลปินระดับโลกวินเซนต์แวนโก๊ะกับภาพที่ชื่อว่า Café Terrace at Night หรือชื่อแบบไทยๆก็คือระเบียงร้านกาแฟยามค่ำคืนนะครับ ภาพนี้มีขนาดไม่ใหญ่ 79 คูณ 99 เซนติเมตรเท่านั้นนะครับ ภาพนี้เป็นผลงานที่เต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวา ผมจะนำทุกคนสำรวจความหมายและความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังภาพวาดชิ้นนี้กันนะครับ ในภาพนี้เราจะเห็นว่าคาเฟ่ที่โดดเด่นด้วยแสงไฟสีเหลืองสดใส ตัดกับโทนสีน้ำเงินของท้องฟ้าและทางเดินที่ทอดยาว ท่ามกลางหมู่ดาวที่ระยิบระยับนะครับ เป็นการใช้สีและการจัดวางองค์ประกอบที่ไม่ธรรมดา นี่แหละครับ เรียกว่าเอกลักษณ์เฉพาะของเขา วินเซนต์แวนโก๊ะ วินเซนต์แวนโก๊ะเนี่ยวาดภาพนี้ขึ้นมาในเดือนกันยายนปี 1888 นะครับ หากนับเวลามาจนถึงวันนี้เนี่ย 2024 ก็ผ่านเวลามา 136 ปีแล้วนะครับ โดยภาพนี้เป็นภาพแรกในชุดภาพภูมิทัศน์ของเมือง Arles ประเทศฝรั่งเศส เมืองนี้นี่เป็นเมืองเล็กๆนะครับที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงปารีสนี่ประมาณ 730 กิโลเมตร ก็ประมาณกรุงเทพกับเชียงใหม่นั่นเองนะครับ ซึ่งแวนโก๊ะได้เดินทางมาพำนักพักอาศัยที่นี่เพื่อหลีกหนีความวุ่นวายของปารีส เมือง Arles มีบรรยากาศสงบเงียบ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผลงานหลายชิ้นของเขาเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะบรรยากาศในยามค่ำคืน ที่แวนโก๊ะเห็นว่าเต็มไปด้วยเสน่ห์และความงดงามที่ไม่อาจจะละสายตาได้ ในภาพนี้นอกจากแสดงภาพคาเฟ่ในยามค่ำคืนแล้วแวนโก๊ะยังเลือกที่ใช้สีสันที่ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะสีเหลืองสดนะครับ ซึ่งเป็นสีที่เขาชอบใช้เพื่อแสดงถึงความมีชีวิตชีวาและก็ความสุข แทนที่จะใช้สีดำในการสื่อถึงความมืดในยามค่ำคืน เขากลับเลือกใช้สีน้ำเงินเข้มเพื่อสร้างบรรยากาศทำให้ภาพดูมีมิติและก็เต็มไปด้วยชีวิต และที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือแวนโก๊ะเคยบอกไว้ว่าช่วงเวลากลางคืนนั้นมีสีสันกว่าตอนกลางวัน เราจึงเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเขาใช้สีเหลืองและสีน้ำเงินอย่างมีความหมาย โดยสร้างความแตกต่างระหว่างแสงไฟในคาเฟ่ที่อบอุ่นและท้องฟ้ายามค่ำคืนที่เย็นสบาย ทั้งหมดนี้นี่ทำให้ภาพนี้ดูมีเสน่ห์ได้อย่างน่าทึ่ง ยอดเลยนะครับ เขาเคยบอกกับวินแวนโก๊ะน้องสาวของเขาว่า ภาพนี้ทำให้เขานึกถึงฉากในหนังสือของกีเดอโมปัสซังนะครับ ที่บรรยายบรรยากาศของคาเฟ่บนถนนบูเลวาร์ดในปารีสซึ่งมีความคล้ายคลึงกับสิ่งที่เขาได้วาดใน Café Terrace at Night ชิ้นนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีทฤษฎีที่น่าสนใจจากนักวิจัยอิสระนะครับ ชื่อว่าจาเรสแบคเตอร์นะครับ ที่กล่าวว่า Café Terrace at Night ชิ้นนี้นี่อาจได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพ The Last Supper ของเลโอนาร์โด ดาวินซี เพราะในภาพนี้นี่มีพนักงานเสิร์ฟผมยาวในชุดสีขาว ที่อาจจะเป็นตัวแทนของพระคริสต์และลูกค้าที่นั่งรอบๆ ก็คล้ายกับอัครสาวกทั้ง 12 คนก็ว่ากันไปนะครับ แต่ ทฤษฎีนี้ได้รับการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญหลายคนเลยทีเดียวและอาจจะเชื่อมโยงถึงความสนใจด้านศาสนาของแวนโก๊ะเอง เพราะเขาเคยมีความใกล้ชิดกับศาสนาคริสต์ก่อนจะหันมาสนใจศิลปะนะครับ ในช่วงที่แวนโก๊ะวาดภาพนี้ ภาพของเขายังไม่ได้รับการยอมรับมากนักในหมู่ผู้คนร่วมสมัย แม้ว่าในปัจจุบันแวนโก๊ะจะเป็นศิลปินที่สังคมยอมรับ แต่ในสมัยนั้นเขาถูกมองข้าม และถูกเข้าใจผิดอยู่บ่อยครั้งนะครับ Café Terrace at Night เองก็ไม่ต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะมีการใช้สีสันที่เป็นเอกลักษณ์ และผลงานมีสไตล์ที่ชัดเจน แต่ผลงานของเขากลับถูกมองข้าม ไม่ได้รับการยอมรับในทันทีนะครับ พูดง่ายๆก็คือไม่มีใครสนใจผลงานของเขา เขามักจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงการใช้สีที่ฉูดฉาดเกินไป แต่หลังจากแวนโก๊ะได้เสียชีวิตเนี่ยภาพนี้ก็กลายเป็นหนึ่งในผลงานที่ได้รับการยกย่อง และได้รับการยอมรับจากวงการศิลปะทั่วโลก ปัจจุบัน Café Terrace at Night ชิ้นนี้ถูกจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์ Kröller-Müller Museum นะครับในเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่มีผลงานของแวนโก๊ะจำนวนมากนะครับ การจัดแสดงนี้ช่วยสร้างความเข้าใจในตัวของศิลปิน และการเปลี่ยนแปลงทางศิลปะในยุคนั้นนะครับ สำหรับนักสะสมและผู้ที่ชื่นชอบศิลปะ ชิ้นนี้ก็คงเป็นผลงานชิ้นหนึ่งที่อยากได้นะครับ ภาพนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่หายาก และมีมูลค่าสูงมาก ไม่ว่าจะไม่ได้ถูกประมูลในตลาดทั่วไปก็ตาม ราคาของภาพวาด Café Terrace at Night ชิ้นนี้ของวินเซนต์แวนโก๊ะนี่ ไม่สามารถที่จะบอกได้หรือระบุได้อย่างแน่ชัดนะครับว่าราคาเท่าไหร่ เนื่องจากปัจจุบันภาพนี้เป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันถาวรที่พิพิธภัณฑ์เคอร์เลอร์มูเลอร์ และไม่ได้มีการซื้อขายในตลาดเปิดนะครับ ดังนั้นจึงไม่มีราคาที่แน่นอนสำหรับผลงานชิ้นนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ หากภาพวาดระดับเดียวกันนี้ของแวนโก๊ะถูกนำออกมาประมูล ราคาจะอยู่ในระดับหลายร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากผลงานของเขาเนี่ยมีมูลค่าสูงมากในตลาดศิลปะนะครับ ขอยกตัวอย่างผลงานที่ซื้อขายกันของเขานะครับ เช่นภาพ West Wind with Cypresses ชิ้นนี้นะครับ วาดขึ้นมาเมื่อปี 1889 นะครับ ขนาดก็ไม่ใหญ่นะครับ อยู่ที่ 73.5 คูณ 92 เซนติเมตร ในราคาอยู่ที่ประมาณ 108 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ หรือ 3,000 กว่าล้านบาทไทยเลยทีเดียว แต่ภาพนี้ Sunflower ซึ่งวาดขึ้นมาในปีเดียวกันนะครับ ภาพ Sunflower ขนาดก็ไม่ใหญ่ 95.2 คูณ 73 เซนติเมตร แต่ราคาเนี่ยมากกว่า 100 กว่าล้านดอลลาร์เลยนะครับ ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือประมาณสัก 3,400 กว่าล้านบาทนะครับ และก็ภาพไอริสซึ่งวาดในปีเดียวกันเช่นเดียวกันนะครับ ขนาด 71 คูณ 93 เซนติเมตร ไม่ถึงเมตรเลยนะครับ เป็นชิ้นที่ไม่ใหญ่นะครับ แต่ราคาประมาณ 190 กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว เป็นไทยก็ 4,000 กว่าล้านบาทนะครับ ข้อมูลการประมูลนี่ได้มาจาก Sotheby's นะครับในกรุงลอนดอน แล้วก็ค่าแปลงจากเงินดอลลาร์เป็นไทยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ ที่ผมพูดมานี่เป็นการประมาณค่า นอกจากจะเป็นภาพวาดที่ได้รับความนิยมในวงการศิลปะแล้ว Café Terrace at Night ยังคงเป็นผลงานที่ปรากฏในวัฒนธรรมสมัยใหม่หลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้สำหรับเป็นฉากในภาพยนตร์ การทำโปสเตอร์ต่างๆ หรือแม้แต่การนำไปใช้ในสินค้าแฟชั่นนะครับ ซึ่งทำให้ผลงานชิ้นนี้นี่ยังคงมีอิทธิพลอย่างต่อเนื่องมาถึงยุคปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับ การที่ภาพนี้ถูกนำมาใช้ในสื่อสมัยใหม่เหล่านี้นี่แสดงให้เห็นถึงความเป็นอมตะและความสามารถในการเข้าถึงใจผู้คนทุกยุคทุกสมัย มีศิลปินหลายคนเลยนะครับในยุคหลังที่ได้รับแรงบันดาลใจจากแวนโก๊ะไม่ว่าจะเป็นการใช้สีสันแบบฉูดฉาด การเน้นรายละเอียดของแสงและเงา การทิ้งทีแปลง หรือการสร้างบรรยากาศที่มีเอกลักษณ์ มีสไตล์ ผลงานของเขาเนี่ยมักถูกเลียนแบบและสร้างแรงบันดาลใจให้กับศิลปินรุ่นใหม่ๆ ทั้งในแนว Post Impressionism และก็ในแนวทางศิลปะสมัยใหม่นะครับ การที่ผลงานของแวนโก๊ะเนี่ยยังคงเป็น มีผลกระทบต่อวงการศิลปะจนถึงปัจจุบัน แสดงเห็นถึงความยิ่งใหญ่และความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของเขานะครับ สุดยอดวินเซนต์แวนโก๊ะ ปัจจุบันร้านกาแฟที่ปรากฏในภาพ Café Terrace at Night ยังคงมีอยู่นะครับ โดยตั้งอยู่ที่เมือง Arles ประเทศฝรั่งเศส ชื่อร้านในปัจจุบันก็คือ Le Café Van Gogh ซึ่งตั้งอยู่ที่จัตุรัส Place de Forum นะครับ สถานที่ที่แวนโก๊ะใช้เป็นฉากในการวาดภาพชิ้นนี้นะครับ ร้านนี้ได้รับการตกแต่งขึ้นมาใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับบรรยากาศในภาพวาดของแวนโก๊ะโดยมีสีสันและแสงไฟที่คล้ายกับ ในภาพ Café Terrace at Night นะครับทำให้เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบศิลปะของแวนโก๊ะผมเองก็เคยเดินทางไปที่นี่เหมือนกันนะครับ และก็ยังประทับใจอย่างไม่รู้ลืม ใครที่ชอบดื่มกาแฟและชอบผลงานศิลปะของแวนโก๊ะควรหาโอกาสไปจิบกาแฟที่ร้านนี้สักครั้งในชีวิตนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าทุกคนจะได้รับ ความสุขและก็ได้เห็นความงดงามและความลึกซึ้งของภาพนี้มากขึ้นนะครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของผมด้วย แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ